ก็ไปดันท่อประปาไงท่อประปาก็เลยเอ่อร้าวเลยอะนะคะเนี่ยตรงนั้น นี่ตรงเนี้ย นะ ต้องซ่อมประปาเองอีกแล้วนะจ๊ะ ต้องโอ้โห ขากล้อง นะคะ นี่มาดูดูก็ได้นี่ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม เนี่ย รากก็ดันท่อประปาแม่มแตกเลยอ่ะนะจ๊ะ เนี่ยนะคะแม่มต้องซ่อม แม่มต้องซ่อมท่อประปาอีกแล้วนะคะนี่แม่มขุดว่าอู้แม่มเปิดน้ำนะ แม่มเปิดน้ำนะน้ำพุ่งกระฉูดเลยขุดดินออกมานะน้ำพุ่งกระฉูดเลยนั่นน่ะรอยร้าวเห็นไหมนั่นน่ะ แยกแบบนั้นเลยเหมือนแบบเหมือนกับท่อจะขาดออกจากกันน่ะนะคะนี่ เนาะ แม่มก็ขุดดินลงไปโอ้โหน้ำพุ่งแบบ เหมือนเปิดก๊อกน้ำเลยอ่ะนะจ๊ะยังไม่ได้ทำเลย นะจ๊ะ เนาะ ก็ ก็ต้องเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องซ่อมอีกแล้วท่อประปาแต่ แล้วก็ต้องปิดวาล์วเนี่ยเดี๋ยวดูดูดูเนี่ยดูดูดู ดูดูดูรากเขาดิ นี่ เห็นไหม รากเขาเบียดอะ รากเขาเบียด ท่ออะทำให้ท่อแบบว่า คุณธนงบอกมีน้ำพุส่วนตัวแล้ว <laughs> น้ำพุอย่างนี้ไม่ไหวครับคุณธนงต้องปิดวาล์วนะคะนี่ เห็นไหม ต้นเขาอะเบียดท่อประปานะเนี่ย ทำให้ท่อประปา ร้าวหรือก็แตกได้นะทุกคน นะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ดูดิ นะ เนี่ยดูสิ เนี่ยดูรอยร้าวดินี่ เห็นไหม โอ้โหแยกเลยอ่ะเปิดน้ำมานะพุ่งฉูดเลย นะ ยังไม่ได้ซ่อมเลยจ้า นะคะทุกคน เห็นไหม นะ เนี่ยรอยร้าว เนี่ยต้องซ่อมอีกแล้ว นะจ๊ะ เออ นะ มีงานให้ทำอีกแล้วนะจ๊ะต้องซ่อมประปาต้องตัดออกนะ ต้องตัดออกก่อนแล้วก็ใส่ ใส่อ่า ใส่ตัวครอบลงไปแล้วก็อ่าทากาวติดเนาะนี่ต้องตัดออกไปเลยอ่ะ ตัดออกไปเลยแล้วก็ใส่ เนี่ย แล้วก็ใส่อ่า ท่อ ใส่ท่อเพื่อว่าจะสวมลงไปให้เป็นอ่า ใส่ท่อลงไปเนาะต้องตัดออกก่อน แล้วก็ทากาวแล้วก็น่าจะได้อยู่ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะดันอีกหรือเปล่าเพราะตรงนี้เนี่ยคือรากเห็นไหมรากต้นไม้เนี่ยเขาดันอ่ะ เขาดันให้ทำให้แบบ เขาดันให้ทำให้ท่อ แยกอ่ะเนี่ย ดูดิ ท่อแยกขนาดนี้เลยคิดดูดิ เนี่ย แบบนี้เลยอ่ะทุกคน เนาะ รากไม้อ่ะดันท่อประปาเนาะแตกนะคะทุกคน อาจารย์ ขอบคุณนะคะสิบสองกำลังใจ เสียงน้อยสวัสดีพี่บุภานะครับผมขอบคุณเสียงน้อยนะครับผม นะครับผม เสียงน้อยให้ mini heart มาขอบคุณนะครับผม ก็ อืม ก็อุปกรณ์มีครบหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะคะทุกคนว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะก็แหม่มก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้ำมันจะขังเนี่ย พอน้ำขังฝนตกน้ำก็ขังตรงนี้นะ หลุมที่ขุดไว้เนี่ยแล้วมันก็ เดี๋ยวกาวจะไม่ติดเนาะแหม่มก็เลยยังไม่ทำเนาะเพียงแต่ปิดวาล์วน้ำไว้ก่อนนะคะ นะจ๊ะ นะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องซ่อมละดู ก็น่าจะแตกอยู่หรอกใช่ไหม ดูรากเขาเบียดดิ เนี่ยเนี่ยแหม่มก็กลัวอีกละ แหม่มก็กลัวอีกแล้วเนี่ยเขาเบียดจนแบบ ต้นเขาโตอ่ะจากต้นนิดเดียวอ่ะเนี่ยเบียดเข้าไปจนถึงเนี่ยเบียดท่อแบบโค้งเลยเห็นไหม นะ เมื่อก่อนต้นนิดเดียวเองต้นไม้ต้นนี้แล้วก็เบียดท่อดูดิ นะคะ ไม่รู้จะยังไงต่อนะคะนี่ นะคะ ก็ต้องซ่อมเนาะ ต้องซ่อมกันต่อไปแหละนะจ้าโอ้โหเปิดมาน้ำกระฉูดเลย นะคะ